นะ
ตอนแรกขนลุกเหมือนกันตอนแรกบอกว่าขอให้
ค่ะ
FC มาแก้บนขอพรองค์ปู่นะ
สอบติดก็มาแก้ ต้องสอบติด
อืม
นี่ค่ะลูกสาว
แต่ยังไม่ได้เรียกใช่ไหม
ก็ตอนที่ก่อนจะเรียกอ่ะ
เขาก็มา
FC มาแก้บนนะฮะมาแก้บน
แบบเหมือนเห็นในตาว่าแบบเราอ่ะมาก้มกราบแล้วใส่ชุดขาวแบบ
อุ้ย อุ้ย ขนลุกเลย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ลุกจริงนะเนี่ย
จริงอันนี้เรื่อง
อืม
ร้อนแล้วคนลุก
จริงคือเห็น
ค่ะ
ต้องฟังตอนเขาไปสอบเขาบอก
ในฝันเลยนะคะในฝัน
ปู่มาอยู่กับข้างหน้าเลยอะแล้ว
จริงตอนสอบอ่ะที่เขตสี่ล่าสุดคือ
ตอนสอบ
ค่ะ
ปู่แบบมาอยู่ที่หน้าแล้วตอนสอบทำข้อสอบก็เหมือนจะไม่ได้นะ
หู ขนลุกขนลุก
แต่
เออเออ
ได้ ได้แล้วก็เรียกเร็วมาก ก็เลยโอ้
ครับ
ต้องบารมีท่านปู่
ดีใจด้วยนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะดีใจด้วย
ว่าเลยพอดีปิดเทอมไงจริงก็บรรจุมาได้6 เดือนแล้วมันยังไม่ปิดเทอมปิดเทอมก็เลย
ดีใจด้วย
แล้วก็ได้มาอยู่ใกล้บ้านด้วย
อยู่ใกล้อีตรงใกล้บ้านนี่นะคนรู้เลยว่าปู่จัดสรร
โอ้ รับรับสองชั้นเลย
ก็เลยเดี๋ยวให้มาขอ
ของอาแหม่ม
งานด้วย
น้อง
โอ
อีก
รู้ว่า
้ขอให้ได้นะคะ
สอบติดตั้งแต่
จ้า
ปีหนึ่ง2 ปีแต่ว่าแกยังไม่ไปเฉยๆ
เยอะมากค่ะ FC ที่
ลำแก้บน
ใช่ไหม
นั่นแหละ
มาขอองค์ปู่อ่ะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศเนี่ย
มาแก้บนมาสอบ
ค่ะ
ได้ทุกคน ค่ะ
ตอนนั้นอะเราแสดงว่าพูดต่อกัน
นะได้เกือบทุกคนไม่ว่าจะขายที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรื่องสุขภาพ
ถ้าหนูได้ เรียกบรรจุอยู่ใกล้
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลยน่ะหนูจะมาบนด้วย
แต่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นบุญของแบบทุกๆคนด้วยไงที่สะสมบุญนะคะ
อย่างที่หนูขอ ทุกครั้งที่ขอเนี่ยคือ ใจเราต้องการ
ค่ะ
จ้ะ
อย่างนั้นจริงๆแบบ
อืม
คือบุญสัมพันธ์
จริงๆนะคะ
จริง
เนาะ
หนูขอความรู้สึก
เนาะ แล้ว
เราก็เลยแบบที่บ้านก็เลยแบบ
นั้นน่ะ บอกเพื่อนอย่างนี้เลย
เราไปซื้อองค์จำลองแล้วขอองค์ปู่แบบ
จ้ะ
ผ่าน
ไปอยู่ด้วย
อ๋อ
รู้สึกมาเนี่ยไม่ได้สิ่งที่ขึ้นมาเลย
เพื่อเป็นสิริมงคลที่บ้าน
ค่ะ
ก็ปังเรื่อง
เราเจอกับ
ค่ะ
งานก็ปัง
ตัวเราเรารู้เลยว่า
ค่ะ
ตลอด
สาธ
เราลำบากพวกที่
จริงค่ะ
ุ
แบบว่า
เอารูปถ่ายภาพไปค่ะแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้
ก็ไปทำเป็นกรอบ
ไปทำเป็น
เป็นกรอบตั้งไว้
ซื้อองค์จำลองค่ะ
ซื้อองค์
ค่ะแล้วก็อย่า
แล้วขอ
จำลอง
ลื
บารมีท่าน
องค์เล็กๆเนาะ
มถ่ายคาถาองค์ปู่ไปด้วยนะคะ
ใช่วันนั้นหนูก็
ค่ะ <laughs> มีอยู่
ค่ะเนี่ยวันนี้มาก็ถ่ายไปเลยนะคะจ้ะ <chuckles>
ที่แบบว่าต้องใช้อย่างนี้ แล้วบอกแก
อืม
เดี๋ยวได้กลับมาอีกรอบแน่นอน
จะไม่ให้เกินนะ
ค่ะก็ขอให้คุณพี่ได้นะ
จาก
อันนี้ก็อยากได้ราชการ
เดี๋ยวเราก็จะได้รำอีก
หลายเจ้านะที่แบบว่ามาขอแล้วก็มาต้องมาแก้เพราะว่าคือได้ขอแล้วได้นะ
ค่ะ
อืม
ขอแล้วได้
หนูอ่ะ
อุ้ยวันนั้นน่ะ
จริงศรัทธา
ที่ชาวบ้าน
จะบอกว่าเราไม่ถึงกับร่ำรวยแต่ว่า
เขา
ค่ะ
อืม
จับสลากบัวเนาะ
ท่านให้แบบให้เราแบบหมดความกังวลใจ
เขาก็พนมมืออยู่ข้างนอก
ใช่
แล้วเขา
อ๋อ
ค่ะเหมือนว่า
ได้เลย
โอ้
ขาดก็ได้
อันนี้ก็ดีใจ
แล้วก็เกิดความ
คือถึงอยู่ไกลแค่ไหน
ดีใจร้องไห้กับเขา
มันมีแค่นั้นจริงๆปู่
จิตเราถึงเนาะเราตั้งใจจริงๆก็ถึง
อืม ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เมื่อวันที่1เนาะ FC ก็อยู่บ้านนั่งยกมือบอกปู่ขอให้มิรับโชคหน่อยนะ
อืม
อะไรประมาณได้จริง <chuckles> โอ้ได้เป็นหลักหมื่นเลยนะเขาดีใจนะ
อื ม
วันนี้ก็มีอีกนะ
อื
ที่ได้โชคนะ
มค่ะ
ค่ะก็จะมีรำเหมือนกัน
ปิดเทอมพอดี
ค่ะก็ได้รับโชค
หายาที
<chuckles>
มากเลย
ก็รอบนั้นที่รู้จักครั้งแรกก็ไปขอ
การงานการทำงานเจ็บไข้ได้ป่วย
ไปนั่งแล้วเสี่ยงเซียมซีนะสมัยนั้นที่รอบ
แล้วก็ ขายที่ขายทาง
ที่ขอเพิ่งรู้จักครั้งแรกท่านก็ให้ค่าน้ำมันกลับบ้านตอนนั้น
จะแบบ มาบ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่เป็น
จำได้ว่า
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาตที่แบบเดินไม่ได้มาหลายปีนะ
30 หรือเปล่า 03 30
ค่ะ
ก็ถูก
อันนี้ หนูแบบงงกับตัวเองเลยแบบว่า
ขอเซียมซีน่ะ
จ้ะ
ได้
คือขอแล้วได้
กลับไปซื้อ
เออ
แล้วคือแต่ที่นอนอยู่
งวดนั้นก็ถูก
โอ้
มา วันนั้นหนูไม่ได้ออกมารับเนาะแต่
มันต้องแล้วแต่คนเชื่อเนาะถ้าศรัทธา
ใช่
ใช่ค่ะ
เนี่ยท่านประทานอยู่แล้ว
ที่แกนอนอยู่ติดเตียงเลย
มันก็อยู่ที่บุญ
ใช่
อ่ะนอนติดเตียงมาแบบ
ของเราด้วยเรามีบุญ
ค่ะบุญของเราความศรัทธาด้วย
เรามีต้นทุนบุญอยู่แล้ว
คลิปวันบวงสรวง
อืม
ขอเพื่อนก็ให้ได้
แล้วบอกว่าอยากจะมา
ค่ะ
ค่ะ
หาลุงพลแล้วก็มากราบปู่
แบบว่าเออท่านนี้สะสมบุญ
ถ้าเดินได้จะมา
ครบแล้วโอเค ให้
แล้วเดินได้
เออ
เดินได้แบบ
ประมาณนั้นนะจ้ะ
ลูกจนแบบว่าคือลูกพามาเลยจากแม่ที่ติด
อืม
มันเกิน
ที่แบบแต่ละคนแบบป่วยติดเตียงนอนติดเตียงอยู่อะไรอย่าง
พูดทุกคนเลยค่ะแม่ แมนค่ะ
ใช่
เงี้ยแล้ว
บางทีพูดไม่ได้ก็ได้ พูดไม่ได้ก็พูดได้
ก็ได้ ใช่
เดินไม่ได้ก็เดินได้
ใช่
คุณยายมาวันนั้นบอกว่าเดินไม่ได้
อ่า
แต่คุณยายเดินได้อุ๊ยวันนั้นน่ะ
ที่ลูกพามาใช่ไหมที่มาหาลุง
จำได้ไหมที่คุณยายสองคนมาวันนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
คุณยายบอกเดินได้อู้แบบ แล้วที่พูดกับป้าที่เขามากอดป้าวันนั้นน่ะที่ FC มาสองคนน่ะ
แล้วก็ที่ลุงมาเมื่อกี้ที่ป้าไม่ได้ออกมาลุงมารับแกพอดีที่ลุงไปซื้อของ
เออ อืม
อืม
ที่แกบอกว่าที่รถตู้เลยเพราะลูกหลานพามานะ เดินไม่ได้ติดเตียงแล้วนอนเตียงเลยลุกไม่
อืม
เดินได้
ได้ ลูกหลานก็พาพร้อมใจกันพามา เราอ่ะเราแค่ไม่รู้หรอกเราแค่ฟังเพื่อนเล่าแล้วเราก็รู้จากที่เพื่อนเล่าอะแหละ
คือจุดกำเนิดเลยน่ะ แฟนอดิศรไปสอบกรุงเทพใช่ไหมแล้วเขาออกลง
อืม
ค่ะ
คลิป
ค่ะ
เออพี่ก็ดูก็เลยลูกสาวจะบอกว่าจะไปหนูจะสอบแม่ ก็เลยเรียกหนูก็เลยเล่าเขาฟังแม่หนูไปเดี๋ยวนี้เหอะก็มาครั้งแรกแต่ไม่ใช่ว่าแต่เขาจะไปขึ้นศาลครั้งแรกมาขอตอนนี้กลับไปสอบขอขึ้นบัญชีแล้วสอบติดมาแก้แต่ยังไม่ทันเรียกเขาพูดต่อไงเขาบอกว่าถ้าเรียกเขาบรรจุแล้วให้อยู่ใกล้บ้านโอ้โหใกล้จริงๆ <laughs> ทั้งที่ต้องไปคนบรรจุครั้งแรกมันต้องไปไกลๆใช่ไหม
ใกล้ๆใช่
ค่ะ
เขาได้ใกล้บ้านเลย3-4 โล
อืมอืม
แค่นั้นเอง แล้วอีตอนวันเขาสอบเขามาเล่าให้ฟังไอ้เราก็ไม่รู้นะให้ฟังเขาเล่า
เรื่องนี้
เนี่ยปู่อยู่ข้างหน้าเลยหนูเขาสอบหนูก็ไม่รู้ว่าหนูทำได้
อืม
ก็มันอยู่ใกล้บ้านมันก็จะได้อยู่กับครอบครัวด้วยเนาะไม่ต้องได้เอาขนของย้ายไป
ใช่ ไม่ต้องธรรมดาบรรจุใหม่ๆเนี่ยโอ้ยแม่เหมือนกันบรรจุใหม่ๆไปตะไกลรีบเลย
ใส่แล้ว
ค่ะถ้าเราไปไกลเราก็ไม่คุ้นเคยกับสถานที่นั้นเนาะเราก็กลัวด้วยไม่รู้ว่าจะตกเหนือหรือจะตกใต้
กว่าจะย้ายเข้ามา ใช่ ใช่ เขาก็เลยแบบพอปิดเทอมเมื่อวาน
ก็
แม่พาหนูไปเถอะไปมากันเลย โทรหาย่าชีก็ไม่อยู่
ขอดีใจกับแม่ด้วยนะคะจ้ะ
สาธุสาธุ
อันนี้เสื้อองค์ภูมินะ
ที่
อันนี้ก็ประตูติดตั้งแล้วนะคะ ว้าว เสื้อองค์ปู่รุ่นใหม่นะมีปกด้วยมีปกด้วย นะมีปกด้วยนะวันนี้ลุงใส่เสื้อแขนยาวองค์พ่อปู่ตัวแรกเลย นะ นี่วันนี้วันพฤหัสบดีนะ FC เดี๋ยวเสื้อจะมาแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะเห็นป้าบอกวันที่6นี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ เป็นตัวอย่างนะที่เอามาให้ลุงใส่ดู สวยมากเลยนะ
อืม อยู่ไหมแล้วก็
ตอนนี้กระจกก็กำลังติดตั้งแล้วนะคะกระจก
มันเป็นมา
แอนก็ได้ดูเสื้อแล้วนะคะเสื้อคอปกแขนยาว
ลงเรา
เป็นคอปกแขนยาวสวยมากเลยนะคะ
ไปแบงค์กัน
วันนี้วันพฤหัสบดีนะ
ตกแล้วไปฟังกูนะ
ก็ป้าให้ลุงใส่ดูก่อนค่ะ
พูดน้ำบุญลง
อันนี้เป็นไซส์ L นะคะที่ลุงใส่อยู่นะเป็นไซส์ L
ตรงนี้
งานกระจก ติดแล้วนะกลายเป็นห้องไปแล้วนะตอนนี้
ไปพ่วงเขาอยู่
ป้าก็ใส่สีขาวนะคะ
เออลง
เป็นสีขาวแถบมีแถบเหลืองๆด้วยนะ
ขึ้นไว้
เป็น
โอ้เห็นเห็นแล้วสวยมากเลยนะคนเป็นคอปกใส่เป็นทีมนี่แบบโอ้โห work มากเลยนะ
มีริม
นะก็ FC ถ้ามีพ่อแม่ลูกนะ
แม่นเนี่ย
สั่งเป็นสีเดียวกันเป็นทีมไปเลยนะคะ
เนาะ
สวยงามมาก
ไปใส่เลยนี่
นะ
ข้างนอกก็ใส่นี่เลยนะ
เนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวอีก
พิการเจ้าอะไรเนาะ ข้างนอกก็คือผิดว่า
ประตู ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคน
เอออยู่ในล่ะแต่อยู่ข้างเจ้า
สวยสวยต้องใส่ผิดบ่
ฮะ
อยู่ใน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ใส่ข้างนอกนะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ใส่เครื่องก่อน
สวัสดี